สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ก็คือเมถุนตุลกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ เราไม่เหมาะก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เสียงแหบอีกแล้วนะคะ นะอ่ะมาดูกันนะคะ ความรักธาตุลมเป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวตนของคุณนะคะ ก็เป็น The Lover นะคะ อาจจะมีอิทธิพลค่อนข้างที่จะหนักหน่วงไปทางราศีเมถุนก็เป็นไปได้นะคะ นะใบนี้หรือไม่ก็เป็นของชาวธาตุลมทุกคนนั่นแหละนะคะ บางคนเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการ in love นะคะ การ การรู้สึกว่า บางคนอาจจะเป็นแนวๆของการดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ The Lover เกิดขึ้น บางคนอบอวลด้วยความรักจริงๆนั่นแหละนะคะ อาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะ Page of Wands ก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีการส่งข้อความ มีการติดต่อ มีการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆนะคะ ที่ที่มีเข้ามาเนาะ ให้ทำความรู้จักหรือว่ามีแมสเซจอะไรที่เข้ามานะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแฟนกันเลยนะคะ ตรงนี้นะ ก็เออมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เราทำความรู้จักนะ ที่ที่ผ่านมาเอง เราอาจจะดราม่าอยู่เยอะพอสมควรนะคะ เราอาจจะไปดีลกับใครบางคนนะคะ ที่เขาแบบปล่อยเราเท้งเต้งนะคะ ให้เราคิดเยอะคิดมากหรือหลอกลวงเรานะ ได้ด้วยเนาะ หรือบางทีอาจจะ ให้ใจเขาหรือเปย์ให้เขาไปอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันไม่ มันเหมือนแบบไม่เคยได้กลับมานะคะ แต่สำหรับบางคนเองนะคะ อาจจะมีสภาวะของ คู่ของเราเนี่ย บางคนที่มีคู่มีแฟนนะ เขาอาจจะอยู่ในโหมดของความเศร้า หรือเขามีเรื่องราวดราม่าในใจเขาอยู่นะคะ The Moon นะคะ แล้วเขาก็อาจจะคิดเองเออเอง แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรคุณนะ แล้วก็บางเรื่องเขาอาจจะยังไม่ให้ความชัดเจนกับเราได้ด้วยเช่นกันเนาะ นะคะ แล้วก็หกเหรียญบางทีเราก็อยากจะได้ความช่วยเหลือนะจากเขานะคะ หรือว่าการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ หกถ้วย สถานการณ์เก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ ย้อนกลับเข้ามานะคะ ความคิดแบบเดิมๆ แบบเก่าๆนะคะ วนเวียนกลับเข้ามา บางคนมี คนรักเก่าติดต่อมานะคะ หรือบางทีมีการพูดคุยเฉยๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาเป็นแฟนกับเรานะคะ แต่มันเหมือนแบบ เรื่องราวสตอรี่มันแบบให้เราย้อนไปเจอสิ่งเก่าๆ ให้หวนรำลึกถึงเขานะ หรือบังบังเอิญได้เจอกัน หรืออยู่อยู่ดีๆทักทายเข้ามาพูดคุย นะคะ แล้วทีนี้ที่เราจะได้เจอนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ความสุขเนาะ คุณจะดูแลตัวเองค่อนข้างที่จะดีนะคะ ทั้งคนทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ ยังไงก็เหมือนเราดูดีไว้ก่อน เรามีความสุขไว้ก่อนนะคะ อันไหน อันไหนที่มันหนักใจก็เหมือนแบบไม่อยากจะสนใจนะ ปล่อยวางมันไปนะคะ ในใจเราแบบค่อนข้างที่จะพยายามที่จะ เข้มแข็งไว้ก่อนนะนะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก บางคนมีภาระค่อนข้างที่จะหนักนะ ทั้งการงานการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ สิบคทา เหนื่อยหนักเหลือเกินนะ แต่ก็ยัง พยายามสู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าอะไรยังไง ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาหนักหนาสาหัสสากรรจ์สักเท่าไหร่นะ ก็ยังพยายามที่จะ ลากสิ่งเหล่านั้นต่อไป พยายามอยู่ในโหมดของความรักที่แบกรับหลายๆเรื่องค่อนข้างที่จะมากเนาะ มันมีเรื่องภาระที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้แหละนะ ก็พยายามเต็มที่นะคะ หรือบางคนทำงานค่อนข้างที่จะหนักนะคะ อืม แล้ว The Moon เองบางทีเราเรากับเขาอาจจะอยู่ในโหมดของความไม่ชัดเจนกันทั้งคู่หรือเปล่านะ ไม่ได้เปิดใจคุยกันทุกเรื่องหรือ มีเรื่องราวที่ แอบระแวงซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะคะ จุดอ่อนหนึ่งถ้วยนะคะ การปรับความเข้าใจ นะ การปรับความเข้าใจกันหรือการแบบอ่อนหวานต่อกันเนี่ย อาจจะช่วยเยียวยาสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นะ การที่แบบ หยิบยื่นให้ก่อนก็ได้นะ ง้ออะไรประมาณนี้นะคะ หนึ่งถ้วย แต่มันเหมือนว่า เราอาจจะนิ่ง เราอาจจะรอให้ฝ่ายนั้นเป็นคนเดินเกมหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะไม่ให้โอกาสเขานะคะ ในการที่จะแก้ตัวอะไรนะ หนึ่งถ้วยที่เกิดขึ้น แล้วก็คนโสดเอง การเริ่มต้นใหม่ การเจอความรักใหม่ๆ อาจจะยังรู้สึกเป็นเรื่องยากในในจิตใจนะ ของชาวธาตุลมนะคะ แต่มันมีแนวโน้มที่จะมีใครบางคนที่จะเข้ามานะคะ หยิบยื่น ความรู้สึกจริงใจอะไรบางอย่างให้เรานะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะปฏิเสธ ความรู้สึกเหล่านั้นหรือเปล่า นะคะ แล้วทีนี้สเตนเข้ามางานค่อนข้างที่จะเยอะนะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สถานการณ์เหล่านี้คุณจะต้องแบบเหมือนควบคุม control ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็คุณอยาก control ทุกอย่างควบคุมทุกอย่างไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วมันอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการหึงหวงได้ด้วยนะคะ การอยากควบคุมทุกเรื่องราวนะคะ แต่มันเหมือนยากแล้วก็หนักเนาะ แต่เราก็พยายามนะ อยู่ อยู่ในโหมดค่อนข้างที่จะพยายามควบคุมหลายๆเรื่องเลย นะคะ ทีนี้มาดูในตัวของรายละเอียดกันนะคะ คนมีคู่นะคะ ชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ move on ไม่ได้นะจ๊ะ ยังมีเรื่องเสียอกเสียใจผิดหวังนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนคุณจะไปโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ หรือตอนนี้คุณกำลังเจอใครใหม่ๆหรือเปล่าที่เข้ามานะคะ นะ หรือช่วงนี้บางทีบางบางคนเนี่ยอาจจะขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เพิ่มขึ้นหรือบางทีมันมีคนใหม่ๆอ่ะที่ส่งเมสเสจอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษเนาะ ต่อมานะ คนมีคู่นะคะ ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ควีนเหรียญนะคะ พยายามแบบเหมือนนิ่งนะ คุยด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ใช่อารมณ์นะ หนึ่งถ้วย มีการปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะ หรือมีการพบเจอกันพูดคุยกันหรือแบบเพิ่งตกหลุมรักระหว่างกันและกันนะคะ ที่เกิดขึ้น อืม แล้วก็อยู่ในโหมดของ การลังเลหรือการตัดสินใจชั่งตวงวัดอะไรบางอย่างนะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง เปรียบเทียบหรือเปล่าคนใหม่ๆกับคนเก่าๆนะคะ ที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลนะคะ หรือบางทีอาจจะหมายถึงการเรียกร้องอยากได้ความชัดเจนหรือความยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์นี้นะคะ อืม บางคนเกี่ยวข้องกับ เอกสารสัญญาก็เป็นไปได้เนาะ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ก็ชาวราศี ตุลลัคนาตุลได้ด้วย ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สี่ดาบนะคะ อยากหลบไปพักก่อนนะคะ เลียแผลใจก่อนนะ อยากที่จะนิ่งๆนะคะ รู้สึกบาดเจ็บ รู้สึกไม่ไหวนะคะ อยากจะเงียบ ลองเงียบหายไปเนาะ แต่ว่าเราก็อยากติดต่อพูดคุยกับเขาแล้วเนี่ย แล้วก็สองเหรียญ มันอาจจะมีสถานการณ์ของเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เราก็พยายามประคับประคองอยู่นะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย บางคนอาจจะไปใส่ใจเรื่องการหาเงินหาทอง คืออาจจะมีปัญหาอยู่อะนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้มีเวลาเกี่ยวกับเรื่องความรักอะที่จะเข้ามาคุยกันสักเท่าไหร่นะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาว่าหายหน้าหายตาไปนะ ตัวเราไม่ได้หายไปไหนหรอกเขานั่นแหละหายไปเงียบไปเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าเหมือนเขาส่งเมสเสจอะไรมาพูดคุยหรือเปล่านะคะ กับเรา ทีนี้ฝั่งหนึ่งเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ Page of Swords นะ อัศวินถ้วยนะคะ จริงๆเขาก็อยากมาง้อเรานะ ที่เขารู้สึกนะคะ แล้วก็ บางอย่างเขาก็อยากจะทำให้ทำทุกอย่างให้มันชัดเจนให้เคลียร์นะคะ เขารู้ว่า คุณเองอ่ะ ก็ เป็นคนคิดอะไรด้วยเหตุผลนะคะตรรกะหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะสนใจเรื่องเงินเรื่องทองด้วยแล้วตัวคุณก็อาจจะฐานะการเงินค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ อืม เขาก็มองว่าคุณน่ะดีในสายตาเขานะ ที่เขารู้สึกนะคะ คุณเป็นคนมีค่าแล้วก็ อาจจะมีการแต่งตัวหรือว่าฐานะการเงินที่ดีนะคะ ทีนี้ขอดูว่าความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ สิบหกถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ แปดถ้วยค่ะ แปดคทาค่ะ แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ เราอยากจริงๆเราอยากจะง้อเขานะ เราอยากจะพูดคุยกับเขาหรืออยากจะให้เขามาง้อนะคะ อยากปรับความเข้าใจกันนะ แต่ด้วยว่าเรากับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ ความไกลกันอยู่คนละที่คนละประเทศคนละจังหวัดเนี่ย มันเกิดขึ้นนะระหว่างเรากับเขา หรือบางทีมันจะมีสภาวะของความรู้สึกว่าใครบางคนเนี่ยเหมือนเดินจากไปจากความสัมพันธ์นะ เขาคนนั้นน่ะ ด้วยความท้อใจหรือเสียใจอะไรบางอย่างนะ อาจจะคิดว่าความรักมันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่านะคะ ก็เกิดขึ้นได้หรือเขาอาจจะน้อยอกน้อยใจเสียใจอะไรบางอย่างกับเรานะคะ แต่มีแนวโน้มว่าคนที่คุณดิวด้วยจะเป็นคนไกลนะคะ อยู่ไกลกันนะ แล้วก็เป็นแปดคทาจะมีแมสเสจมีข้อความนะคะ ที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ในสถานการณ์ของความรวดเร็วให้ระมัดระวังคำพูดนะ เดี๋ยวจะไปชวนทะเลาะกันนะคะ แล้ว ห้าถ้วยที่เกิดขึ้นเนี่ย กลายเป็นว่าเราอาจจะรู้สึกติดค้าง รู้สึก move on ไม่ได้จากความรู้สึกที่จะเกิดขึ้น นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างโอกาสบางอย่างมันวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วนะ หรือข้อความอะไรบางอย่างที่ทักทายเข้ามานะคะ แต่บางที ข้อความเหล่านั้นหรือคำพูดบางอย่าง ฝั่งนั้นเขาอาจจะพูดให้เราเสียความรู้สึกก็ได้เนาะ หรือบางทีเราอาจจะพูดให้เขาเสียความรู้สึกก็ได้ ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะ ขอไพ่ Oracle นะคะ Peace นะคะ สันติภาพนะ สันติสุข ความสงบสุขนะคะ ก็เขาบอกว่าให้ปรองดองกันนะคะ ใน ในช่วง ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย เหมือนพวกคุณจะปรองดองใช้วิธีสันติภาพที่จะพูดคุยกันมากกว่าที่จะ ว่าใครจะต้องชนะอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ แล้วต่อมานะคะ ได้เป็นใบนี้นะ Friendship นะคะ มิตรภาพ รักษาสายใยแห่งมิตรภาพไว้ในความสัมพันธ์ของคุณ และชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นอย่างมากนะคะ ก็บอกว่าให้ทนุถนอมกันเนาะ รักษามิตรภาพไว้ ถนอมคำพูดถ้อยคำหรืออารมณ์ความรู้สึกนะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ การปองดองกัน <laughs> เจรจาพูดคุยกันแบบสันติภาพ วินวินกันทั้งคู่ดีกว่าเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะมาที่คนที่โสดนะคะ ธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ ขออภัยกับเสียงรบกวนนะจ๊ะ เมถุนตุลกุมนะ คนโสดนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ที่โสดสนิทไม่มีใครในใจนะคะ เราอาจจะมีการรู้จักเพื่อนใหม่ๆนะคะนะ หรือคุณอาจจะไปโรงเรียนหรือไปเรียนที่ที่ใหม่ๆนะคะ ตอนนี้คือเราเหมือนเปิดใจที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะ เริ่ม คืออาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินมากกว่าด้วยนะคะ หรือมีคนที่เราอาจจะเล็งๆไว้อยู่ใครสักคนนะคะ The Sun รู้สึกว่าคนที่ไม่มีใครในใจเนี่ย ตัวเราเองอาจจะดูป๊อปดูฮอตหรือว่าดูเด็กดูโดดเด่นมากๆนะ อาจจะมีคนเข้ามาสนใจเรานะคะ หรือ หรือบางทีอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆ หรือใครใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ขอดูว่าเดือนครึ่งเดือนนี้นะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ความรักของธาตุลมที่ไม่มีใครในใจนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Wands ค่ะ The Tower ค่ะ Seven Seven of Wands ค่ะ แล้วก็ หนึ่งดาบนะคะ ก็ เดือนนี้อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าเนาะ มันอาจจะมีอะไรพลิกแพงพลิกผันเกิดขึ้นนะคะ กระทันหันเกี่ยวกับเรื่องงานที่เข้ามาที่ต้องให้เราไปเคลียร์มากกว่านะคะ ส่วนใครที่เราเล็งๆไว้หรือบางทีสถานการณ์บางอย่างเหมือนจะดีเนาะ อยู่ดีๆก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ที่เกิดขึ้นนะ ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนเราจะไปไฟท์เกี่ยวกับเรื่องงานมากเป็นหลักนะคะ หรือบางทีมันอาจจะไม่ถูกไม่ถูกจริตกันเนาะ ในในคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ เราอาจจะไม่สนใจ นะคะ ทีนี้นะคะ คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ขอดูนิดหนึ่งว่าธาตุลมเป็นยังไงบ้าง ก็ขยันขันแข็งนะคะทำงานเนาะเจ็ดคทา แต่เราก็รอดูอยู่นะ รอดูว่าความสัมพันธ์นี้จะเติบโตไปได้สักแค่ไหนนะเจ็ดคทาเนี่ยบางทีไปหงุดหงิด ได้ด้วยนะช่วงนี้ตัวเราอะ หงุดหงิดง่ายนะหรือ พฤติกรรมที่เราแสดงออกให้กับเขาเห็นเนี่ยนะ มันจะดูแบบหงุดหงิดดูแบบไม่ค่อยเป็นมิตรนะแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนเราพยายามที่จะไปแซะไปแงะอะไรบางอย่างกับเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ The High Priestess มันเกิดความไม่แน่ใจเกิดความกังวลเกิดการคิด แล้วก็บางคนแอบชอบนานๆนะแอบชอบมานานแล้วแล้วก็บางคนไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของนะคะบางทีต้องสืบให้ดีๆนะว่า เขามีแฟนหรือยังนะคะ บางทีอาจจะโสดแค่สถานะบน Facebook หรือเปล่านะคะแต่แบบสถานะทางบ้านอาจจะไม่ใช่แล้วนะ ทีนี้ขอดูนิดนึงนะคะว่า คุณรู้สึก ไหมเนาะขอดูนิดหนึ่งว่าระหว่างคุณกับเขานะคะที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาอาจจะเป็นคนคนเก่งเนาะ ก็เป็นได้หรือเรากับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักใน การงานหรือการเรียนก็เป็นไปได้นะคะแต่เหมือนหลายๆอย่างไม่ค่อยลงตัวเลยอะขัดแย้งไปหมดชุลมุนชุลเกไปหมดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เราไปชอบนะคะอาจจะ มีคนเข้ามาชอบเยอะนะคู่แข่งอาจจะเยอะนะคะความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณก็ เป็นเพื่อนคุยกันได้หรือแบบคุยคุยกันห่างๆกันอยู่นะคะเป็นแบบนั้นยังหาความแน่นอนชัดเจนไม่ได้แต่เราก็รอนะ รอสิ่งที่ จะงอกงอกงอกเงยเกิดขึ้นมานะคะ นะ แต่มันเหมือนแบบเหมือนสื่อสารกัน เฉยๆอะผิวๆอะในตัวของ The Magician นะคะ ห้าคทาเองเหมือนเหมือนยุ่งยากอยู่เนาะตัวเขาก็เหมือนยังไม่ค่อยเปิดใจหรือแบบ คู่แข่งเยอะอะนะคะ ทีนี้มาดูว่าฝั่งนู้นไม่ไหม <laughs> เริ่มจากคุณก่อนคุณเนี่ยรู้สึกกับคนที่คุณแอบชอบว่าอย่างไรบ้าง <laughs> ก็รออยู่นั่นแหละนะคะ รอเขาอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างอาจจะยังดูนิ่งเติบโตช้าเหลือเกินนะคะเราก็รู้สึกว่าเหมือนทำอะไรก็ยังไม่ถูกใจนะคะหรือว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่มันเป็นอยู่ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยยังไม่ถูกใจเราด้วยนะคะดูเหมือนเขาไม่ค่อยอินไม่ค่อยฟินกับเราเลยนะคะ Queen of Cups เราก็ เราก็รอเขานี่แหละนะคะ รอแบบเงาๆหรือแบบหวังว่าเขาจะหันมามองเราบ้างนะคะ อืมแล้วเขาก็เป็นเหมือน เหมือนแรงดึงดูดอะเหมือนเราชอบคนคนนี้นะคะทีนี้ฝั่งนู้นเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ เก้าถ้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยปาร์ตี้เก่งนะ drink เก่งนะ กินเก่งนะ ช่วงนี้เจ้าเนื้อหรือเปล่าเนาะ นะ <laughs> นะ แล้วก็ The Magician ในตัวเก้าถ้วยเองเขาเขารู้สึกว่าเราแบบเป็นประเภทเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินนะคะ เราก็เป็นคนแบบมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ The Magician เอง ความสัมพันธ์กับเรามันยังเป็นวงกว้างอยู่น่ะ มันยังเป็นผิวๆอะที่ที่เหมือนคบกันอะมันมีประโยชน์ มันมีอะไรกันอยู่อะที่ ที่ยังไม่ใช่เป็นที่สุดอะ อืม เพราะว่ามันเหมือนแบบคุยกันแบบนี้ แต่ยังไม่ได้เป็นจุด full stop อะนะคะ รู้จักกันนะ แล้วก็คุณคุณอาจจะเก่งในเรื่องของโลกออนไลน์ก็ได้นะ หรือระหว่างเรากับเขาเนี่ยอาจจะติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ ที่รู้จักกัน เขาเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้าสังคมเก่งนะ พูดคุยเก่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะหมายถึงคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะเนี่ยนะ The Magician เนี่ยคุยหลายคนได้ด้วย Six of Pentacles นะคะ ที่เขารู้สึกกับเราก็อยากอยากจะที่จะเขาเรียกว่า เขาก็เห็นใจเรานะ อยากช่วยเหลือหรือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะ ระหว่างเรากับเขานะ เขาก็เป็นห่วงเรานะ อืม หรือบางทีเขาอาจจะหมายถึงเราก็ได้นะ ที่ดูท่าทางเหมือนเป็นห่วงเขา หรือแบบอยากจะช่วยเข้ามาช่วยเหลืออะไรเขาอย่างเงี้ย เป็นคนมีน้ำใจนะคะ ข้อมูลอาจจะสลับกันได้นะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มาดูนะคะว่าเดือนครึ่งเดือนตุลาคมนี้นะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ ชาวธาตุลมนะ คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ทำไมมันยังไม่ลงตัวกันเลยเนาะ อืม แต่มันมีสิบเหรียญเกิดขึ้นนะ ทีนี้นะคะสำหรับบางคนเนี่ยไปแอบชอบคนที่มีเจ้าของนะคะ ก็ต้อง ก็มันก็ไม่คืบหน้าอยู่แล้วเนาะ บางคนไปแอบชอบคนมีเจ้าของมันก็ไม่คืบหน้าอยู่แล้ว มันดักด้วยครอบครัวของเขานะคะ แล้วก็แต่เราไม่ถอนตัวนะ เหมือนเรายังชอบคนคนนี้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีเจ้าของเนี่ย หมายถึงว่าคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แล้วก็บางอย่างเหมือนยังไม่เปิดใจนะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือน เหมือนรู้สึกดีมากอะ สิบเหรียญนะคะ หรือว่าทำงานที่เดียวกัน หรือเรียนที่เดียวกัน หรือไม่ก็รู้สึกว่ามันอยู่ดีมีความสุขขึ้นมาซะงั้นนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะนะ อืม ที่เกิดขึ้นเนาะ แต่มอง มองว่าบางที บางอย่างเอง มันอาจจะมีเรื่องของ ครอบครัวหรือเปล่านะ ครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะ ที่มันอาจจะถูกโชว์ขึ้นมาจนทำให้เรารู้สึกแบบ ไปไม่เป็นน่ะ อืม ทีนี้นะคะ ขอดูไพ่นิดนึงเนาะ Oracle ขอโทษต่อเสียงรบกวนนะคะ ได้รับพรนะคะ มีความสุขนะคะ ก็ จะบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมี มีการแบบไปขอนะคะ ขอเกี่ยวกับเรื่องความรักคนรักนะ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆนะ ช่วงจังหวะเนี้ย คนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นสัญญาณว่า เกิดจากการที่เราไปขอ <laughs> เกิดจากการที่เราไปมูนะคะ ที่เขาเข้ามาใหม่ๆนะคะ ในตอนนี้นะคะ ก็เขาก็บอกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ คนโสดนะคะ อืม บางทีคนที่กรณีคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจอ่ะ บางทีเราอาจจะต้องเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่เขาก้าวเข้ามาด้วยนะ อย่าไปติดล็อกติดลมอยู่กับคนคนนั้นนะคะ เนี่ย สถานการณ์มันไม่ชัดเจนอ่ะ อืม นะคะ ก็ ตรงนี้เขาก็บอกว่า นี่แหละ ที่เข้ามานะ เป็นเหมือนช่วงจังหวะของการได้รับพรนะ จากที่เราเคยไปขออะไรยังไงไว้นะคะ หรือบางคนอาจจะ ไปขอเป็นว่าขอฉันมีความสุขแล้วกัน ถ้าฉันไม่มีแฟนนะคะ ก็เป็นไปได้นะ ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกมีความสุขสงบด้วยตัวเราเองนะคะ นะ เพราะมันเป็นเก้าเหรียญนะ เกิดขึ้นนะ ตรงนี้ ทีนี้นะคะ ใบนี้ มาดูกันนะ หลับตาและบอกว่าตัวเองสมควรที่จะรู้สึกสนุกสนาน คุณสามารถปล่อยให้ความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดในขณะนี้ก็ตามนะคะ ไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะ ไม่ว่าเราจะสมหวังหรือไม่สมหวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะตอนนี้นะคะ ก็อย่าปิดกั้นความสุขเลยนะคะ อย่าให้มันเป็นแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มาอุดตันหรือปิดกั้นเรื่องราวของความสุขที่คุณสมควรจะได้รับในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวอื่นๆนะคะ ก็ขอให้ซึมซับ ขอให้อนุญาตให้ความสุขในเรื่องราวที่คุณได้พบความประสบความสำเร็จอะไรในบางเรื่องนะคะ เข้ามาเป็นรางวัลให้กับคุณนะคะ อย่าไปจมดิ่งหรืออย่าไปติดลมกับเรื่องราวที่มันเสียความรู้สึกนะ ไม่ว่าจะที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันนะคะ โปรดอนุญาตให้ความสุขมีเข้ามาในชีวิตของพวกคุณทุกวินาที เลยแล้วกันเนาะนะคะ จะได้มีความสุขกัน โอเค ขอบคุณชาวธาตุลมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องราวเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ